มีเงินเดือนเท่านี้จะซื้อบ้านได้เท่าไหร่สำหรับมนุษย์เงินเดือนหรือพนักงานประจำนะครับ หลายคนอาจจะกำลังหาซื้อบ้านสักหลังหรือคอนโดสักห้อง เพื่อการมีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเอง หรืออาจจะใกล้กับที่ทำงานถูกไหมครับ ซึ่งจริง ๆ หลาย ๆ คนน่ะอาจจะกำลังมีคำถามนี้แน่ ๆ ว่าเฮ้ยแล้วรายได้ของเราอ่ะมันจะกู้ได้ขนาดไหนเลือกอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่ารายได้ของเราจะสามารถกู้ซื้อบ้านหรือคอนโดได้ในช่วงราคาเท่าไหร่ และจะสามารถเช็คกำลังการซื้อของเราได้ยังไงบ้าง อย่างที่หนึ่งเลยคือส่วนของรายได้เนี่ยข้อดีของพนักงานประจำผมบอกกันเลยว่ามนุษย์เงินเดือนเนี่ยนะคือรายได้ของเราชัดเจนและมั่นคง ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่ทำให้ธนาคารปล่อยกู้กับเราง่ายที่สุดนะครับเริ่มต้นเลยผม let's say อย่างนี้ กลุ่มแรกกลุ่มรายได้ไม่เกิน สี่หมื่น บาท อันนี้ส่วนใหญ่นะกลางๆ ผมต้องบอกก่อนว่าแต่ละธนาคารจะมีเกณฑ์ไม่เหมือนกันอีกนึกออกไหมซึ่งอันนี้ผมเฉลี่ยมากลางๆแล้วกัน กลุ่มแรกรายได้ไม่เกิน สี่หมื่น บาทเนี่ยส่วนใหญ่กำลังของกลุ่มนี้แบงก์จะให้อยู่ที่รับภาระไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเงินเดือนนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเงินเดือนคิดยังไง let's say ว่าสมมติคุณมีรายได้ สี่หมื่น แบงก์ก็จะประเมินว่าแบงก์จะไม่อยากให้คุณติดหนี้เกินสักเดือนละ สองหมื่น อะนึกออกปะเพราะนั่นคือครึ่งหนึ่งของรายได้คุณ ซึ่งเราก็จะต้องกลับไปคูณว่าโอเค แล้วไอ้สองหมื่นเนี่ยมันผ่อนยังไงถูกปะซึ่งอย่างนี้ปัจจุบันผมยกตัวอย่างนะ สมมุติว่า สองหมื่น เนี่ยกำลังการซื้อของเราเนี่ยถ้าวันนี้เราสัญญา สามสิบ ปีเนาะช่วงแรกๆ ปัจจุบันในไทยมันจะเฉลี่ยกันอยู่ประมาณล้านละ ห้าพัน เราก็เอา สองหมื่น นะครับมาหารกัน ห้าพัน มันได้เท่าไหร่ครับ สี่ ถูกไหมแล้วในเมื่อมันล้านละ ห้าพัน มันก็จะกลายเป็น ห้าพัน สี่รอบ เพราะฉะนั้นเราก็หนึ่งล้านมาคูณสี่ เพราะฉะนั้น สองหมื่น เนี่ยก็คือประมาณ สี่ ล้านบาทเนี่ยมันก็จะผ่อนอยู่เลสเซประมาณ สองหมื่น บาทนะครับ อันนี้เดี๋ยวมันจะมีบวกลบขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นของแต่ละธนาคารแล้วก็ขึ้นอยู่กับช่วงของดอกเบี้ยนะครับ มันจะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเอาง่ายๆ ถ้าเกิดว่าคุณมีรายได้ สี่หมื่น บาทเนี่ยจริง ๆ แล้วกลุ่มที่คุณจะซื้อได้เติมศูนย์ไปข้างหลัง สอง ตัวมันก็ไม่ควรเกิน สี่ ล้านบาทนะครับ ซึ่งบางทีต้องบอกงี้มันอาจจะสามารถเกินได้หน่อยอาจจะสี่ล้านห้า ห้าล้านเป็นไปได้ แต่ว่ามันก็จะค่อนข้างตึงมือมากๆ แล้วก็หลายๆแบงก์จริงๆจะไม่ปล่อยนะครับ ภาระหนี้อสังหาริมทรัพย์จริงๆมันไม่ไม่ควรเกินสัก ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ตัวเองอยู่แล้ว ถ้าเราไม่ได้ซื้อลงทุนด้วยนึกออกไหมแต่ let's say ว่าวันนี้ถ้าเกิดคุณมีภาระอื่นๆอยู่แล้วอ่ะ เช่นสมมติผ่อนรถอยู่หมื่นหนึ่งโอ้โห โอเค เมื่อกี้เขาบอกว่า สี่หมื่น ให้มีภาระได้ไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หมายความว่าไง หมายความว่า สี่หมื่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือ สองหมื่น ถ้าเกิดว่ามีผ่อนรถอยู่แล้วหมื่นหนึ่งไอ้สองหมื่นนี้ลบไปหมื่นเหลือเท่าไหร่ เหลือ หนึ่งหมื่น แล้วถูกป่ะ คราวนี้ก็ต้องมาดูว่า หนึ่งหมื่น อ่ะ มันจะผ่อนบ้านได้ประมาณกี่บาท ซึ่งเมื่อกี้ถ้าผมบอกล้านละ ห้าพัน หนึ่งหมื่น ก็จะผ่อนได้ประมาณสัก สองล้านบาท ก็อาจจะต้องหาซื้อคอนโดอะไรประมาณนี้นะครับ คราวนี้ถ้าเกิดรายได้สูงขึ้นหลาย ๆ ธนาคารก็จะมีย่อยลงไปอีก เช่นสมมติถ้ารายได้คุณเกิน หกหมื่น บาทต่อเดือน ปรับภาระหนี้ให้อยู่ที่ ห หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือบางแบงค์ที่เคยเจอเนี่ยเกิน แปดหมื่น บางแบงค์นะเคยเจอสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ว้าว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ let's say ว่าสมมุติรายได้แสนหนึ่งแบงค์ให้ติดหนี้บ้านได้ แปดหมื่น อ่ะซึ่งผมก็ช็อกอากาศเหมือนกันตอนรู้เรื่องนี้แต่ว่าจริงๆมันก็ต้องบริหารการเงินดีๆนะเพราะว่าถ้าซื้อเพื่ออยู่อาศัยแล้วไปแบกภาระขนาดนั้นถ้ารายได้แสนหนึ่งแล้วต้องใช้แค่เดือนละ สองหมื่น อ่ะโหมันก็ตัวเองคนเดียวเลยนะแบบมีครอบครัวนี่ชีวิตลำบากเลยนะครับเพราะฉะนั้นแค่นี้เราก็จะประเมินได้คร่าวๆอ่ะผมทวนอีกทียังไงสมมติ let's say วันนี้เรามีรายได้ ห้าหมื่น บาทดูง่ายๆสุด basic สุดเติมศูนย์ข้างหลังสองตัว ห้าหมื่น มันก็จะได้ประมาณ ห้าล้านนะครับซึ่งเพราะว่า ห้า ล้านมันจะเป็น rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับรายได้เราเนาะซึ่งถ้ามีแบกค่าใช้จ่ายอื่นอยู่ก็ต้องเอามาลบอันนี้ผมคิดอยู่ใน rate คร่าวๆประมาณ สามสิบ ปีเนาะซึ่งถ้าเกิดว่า rate มันเป็นแบบโห ยี่สิบ ปีหรือบางคนแบบอายุเยอะแล้วแล้วแบบสิบ ปีเงี้ยมันก็จะอัตราการผ่อนมันก็จะสูงขึ้นบางทีอาจจะขึ้นไปถึงล้านละ เจ็ดพัน บางทีขึ้นไปถึงล้านละ เก้าพัน หรือล้านละหมื่นก็มีเพราะฉะนั้นนะครับก็คำนวณจากตรงนี้ดีๆซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะเป็นการประเมินด้วยตัวเราเองคร่าวๆว่าจริงๆปัจจุบันเราน่าจะมีภาระเหลืออะไรยังไงเท่าไหร่นะครับซึ่งจริงๆวิธีที่ง่ายกว่านั้นก็คือปรึกษาเจ้าหน้าที่ธนาคารได้เลยนะครับปัจจุบันน่ะเจ้าหน้าที่สินเชื่อของธนาคารก็จะพร้อมให้บริการกับเราอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะธนาคารอะไรก็แล้วแต่หรือ ง่ายสุดอาจจะธนาคารที่บริษัทจ่ายเงินเดือนเราอยู่แล้วก็ได้ถามจาก เอช อาร์ อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับก็ลองปรึกษาเขาเลยว่าเฮ้ยโอเคเราอะมีภาระหนี้แบบนี้เรามีรายได้แบบนี้อายุเราประมาณนี้เราน่าจะกู้ซื้อได้ประมาณเท่าไหร่ทำการยื่น Pre-approve ไปก่อนได้เลยนะครับเหมือนที่ผมบอก Pre-approve จริงๆเราเคยทำคลิปไปแล้วก่อนหน้านี้เนาะซึ่งการ Pre-approve คือการให้แบงก์ประเมินเราก่อนเลยว่าตัวเราอะอยู่ใน stage ที่พร้อมสำหรับการกู้ไหมมีหนี้ค้างชำระอะไรยังไงไหมบูโรเราเป็นยังไงและแบงก์จะปล่อยเราได้ประมาณเท่าไหร่ตรงนี้เจ้าหน้าที่สินเชื่อจะสามารถตอบเราได้อย่างดีที่สุดนะครับหรืออีกทางหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าอยู่ในช่วงที่เรากำลังดูบ้านจริงๆเราจะมีที่ปรึกษาการขายมีนายหน้าช่วยดูให้ใช่ไหมตรงนี้จริงๆเราสามารถถามจากนายหน้าหรือถามจากที่ปรึกษาการขายของเราได้เลยนะครับส่วนใหญ่ที่ปรึกษาอสังหาริมทรัพย์ที่ปรึกษาการขายบ้านเนี่ยจะค่อนข้างรู้ข้อมูลพวกนี้ดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็สามารถทำการถามจากผู้ช่วยในการซื้อขายของเรานี่แหละนะครับแต่ว่าถ้าถามผมนะผมอยากให้ชัวร์นะจริงๆประเมินด้วยตัวเองแล้วรอบนึงเนี่ยดีแต่ว่าสุดท้ายให้ไป confirm กับเจ้าหน้าที่ธนาคารอยู่ดีเดินเข้าไปที่แบงก์หรือว่าติดต่อเข้าไปทำการ pre approve ได้เลยนะครับเราจะได้ชัวร์จริงๆเพราะไม่งั้นเราคงไม่อยากมานั่งแบบทำสัญญาแล้วอ้ายกู้ไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะมันทั้งเสียเวลาและเสียทั้งความรู้สึกเราด้วยเราอยากได้ไปแล้วแล้วเราต้องมาชวดสิ่งนี้บางทีโดนยึดเงินจองอีกต่างหากนะครับน่าเสียดายเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นการประเมินเบื้องต้นว่าตัวเราพร้อมอยู่ใน stage ไหนเรารายได้ประมาณนี้เราน่าจะกู้ได้ประมาณเท่าไหร่เพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีเป้าในการโอเคอยากได้บ้านที่ราคาแพงกว่านี้คราวนี้ก็อาจจะต้องมีการกู้ร่วมแล้วโอเคแฟนเรากู้ร่วมกับเราได้ไหมคุณพ่อคุณแม่มีเครดิตเหลือกู้ร่วมกับเราได้ไหมซึ่งวิธีจะเช็คเหมือนกันไปหาแบงค์นะครับไปหาธนาคารให้ทำการ pre approve แล้วบอกว่าอ่ะสมมุติมีแฟน ก็บอกว่าอ่ะงั้นแฟนอาจจะกู้ร่วมด้วยก็ให้แฟน pre-approve ไปเขาก็จะเช็คในแบบกู้ร่วมกันด้วยนะครับหรือก็อาจจะต้องประเมินเตรียมตัวว่าโอเคสมมติคุณทำงานมาสมมติเพิ่งเข้ามาบริษัทใหม่ๆ ห้าหก เดือนอ่ะมีคอนโดอยู่ใกล้ๆบริษัทเล็งและโอเคอย่างนี้แล้วกันไปดูราคาประมาณเท่าไหร่โอเคถ้าดูเงินเดือนตอนนี้ยังไม่ไหวงั้นเราจะได้เตรียมแผนได้ว่าเราต้องอัพรายได้เรายังไงเพื่อเราจะได้สามารถกู้ซื้อได้ในอนาคตและนี่ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลนะครับสำหรับการประเมินเบื้องต้นว่าโอเครายได้เราประมาณนี้เราน่าจะกู้ซื้อบ้านได้เท่าไหร่เราจะได้เตรียมตัวได้ถูกนะครับและสำหรับใครที่อาจจะเป็นกลุ่มอาชีพอิสระเนาะจริงๆเรามีทำคลิปไว้แล้วก่อนหน้านี้นะครับว่าโอเคกลุ่มอาชีพอิสระต้องเตรียมตัวยังไงสำหรับการจะกู้ซื้อบ้านแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเจอกันสวัสดีครับ